พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย ถ้าไม่อยากกลับมาเป็นแบบนี้ ไม่อยากมามีความทุกข์แบบนี้ ไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ เราจงละความชั่วเสีย ความชั่วที่เราสร้างมาทั้งหมดทั้งมวล มันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ เป็นทุกข์อยู่แบบนี้ ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากทรัพย์สินเงินทองที่มันต้องสลายไป ทุกข์จากการที่บุคคลภายใต้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน ทุกข์จากการที่ถูกคำกล่าวว่า นินทา หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดความเสียดแทงแก่จิตใจของเรา ทุกข์ต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเพราะความชั่วที่เราเคยสร้างมาทั้งหมด ดังนั้นถ้าชีวิตมันเหมือนความฝัน เราจึงมองเห็นแล้วว่า จิตใจของเรานั้น ไม่ว่าใครจะทำอะไรเรา ไม่ว่าใครจะโกรธเราแค่ไหน ไม่ว่าใครจะเบียดเบียนจิตใจของเราให้มีความเป็นทุกข์มากมายแค่ไหน เราก็ให้อภัยเสียเถิด อย่าไปโต้ตอบกับใครเลย เพราะว่าชีวิตมันก็จะจบลงด้วยความฝันนี้ มีความรู้สึกสงสารเขาด้วยซ้ำว่า ถ้าเขารู้ เขาคงไม่อยากเป็นศัตรูกับเราแบบนี้ คงไม่อยากจะเกลียดใครแล้ว ไม่อยากจะโกรธใครแล้ว ไม่อยากจะอยากได้ทรัพย์สินเงินทองอันไม่ใช่ของเรามาเป็นของเราเสียแล้ว ดังนั้นเราจึงมองเห็นความทุกข์ทั้งตัวเราก็ชัด ตัวเพื่อนที่เกิดแก่เจ็บตายของเราก็ชัด จึงรู้สึกในการที่อยากจะให้เขามีความสุขพ้นจากทุกข์เหมือนกับใจของเรา ที่ได้คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เข้ามาสู่ในใจของเราได้แล้ว ดังนั้นเราจึงคงไม่บ้าหอบฟาง ไม่โกรธคนนั้น ไม่ด่าคนนี้ ไม่เบียดเบียนใครต่อใครแล้ว เพราะเรามองเห็นความเป็นจริงของการมีชีวิตแบบนี้แล้ว เราจึงหยุดใจของเราละเสียซึ่งความชั่ว แต่สิ่งหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานไว้แก่เราว่า ในชีวิตที่เหลือ เราก็ต้องเจริญซึ่งความดี ดังนั้นชีวิตสุดท้ายมันก็ต้องจบลง เราจึงตั้งใจทำความดี ทุกๆวันที่เราตื่นมา ทุกๆวินาทีที่เราคิดได้ มีสติ มีความตั้งมั่น เราจะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง จากกายของเราเอง จากใจของเราเอง หรือจากวาจาของเราเอง เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ กำลังใจในการสร้างความดีของเรามันจึงหนักแน่น เนื่องจากว่าเรามองเห็นทางของเราที่จะไปแล้ว